คำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุเรื่องความเข้าใจผิด หนึ่ง เข้าใจผิดว่าทำดีต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกคือทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ สอง เข้าใจผิดว่าดีกับใคร คนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ทำดีใครจะดีกับเราไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา สาม เข้าใจผิดว่าให้อะไรใครต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือการให้คือยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวังไม่ใช่การให้ อ้างบุญคุณไม่ได้ สี่ เข้าใจผิดว่าแก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกคือแก่แล้วต้องยิ่งสำนึก ทำชั่วไม่ได้เวลาเหลือน้อย ห้า เข้าใจผิดว่าต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกคือความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ หก เข้าใจผิดว่าความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด เราสำคัญที่สุด ที่ถูกคือไม่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เจ็ด เข้าใจผิดว่าเข้าวัดใจสงบ ที่ถูกคือวัดอยู่ในใจ ใจสงบ แปด เข้าใจผิดว่าความสบายเลือกได้ ที่ถูกคือเกิดมาก็ทุกข์แล้ว มันเลือกไม่ได้ ไม่มีใครสบายตลอดชาติ เก้า เข้าใจผิดว่าสิ่งของคนของเรา ตัวของเราเราต้องยึดไว้รักษาไว้ ที่ถูกคือไม่มีอะไรหรือใครให้ต้องยึดให้ต้องรักษา ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา และที่สุดแล้วก็ไม่มี